กาต้มน้ำร้อนตัวนี้นะครับ <coughs> อาการ stand อาการ stand ไม่ใช่อาการ standby คืออาการเนี่ยพอกดเนี่ย ไฟ standby ไม่มีนะ แล้วก็กาก็ ไม่ร้อนนะ ตัวนี้ เลยเครื่องหนึ่งฮะเพื่อนบ้านส่งมาซ่อมฮะตัวนี้เพิ่งซื้อ เพิ่งเขาบอกว่าซื้อประมาณสองวันนะ แต่ไม่ส่งคืนนะเพราะมันราคาถูกอะ ไอตัวนี้คือไฟมีนะครับ ตัวนี้ไฟมีไฟกดมีแต่กดไม่ติดนะ อ่าคือไม่ว่ากดไอตัวสวิตช์เนี่ยไม่ไม่ยอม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 ค้างให้ฮะ คือมันดีดตลอดนะพอปล่อยปุ๊บมันดีดนะเห็นไหมเห็นไหมพอปล่อยปุ๊บดีด ดีดเองฮะ มาดูวิธีซ่อมฮะซ่อมยังไงฮะ โอเคมาดูกันครับ สวัสดีครับคนนอนเปลครับ กาอาการตัวใหม่ฮะ ตัวเก่านี้มันจะเสียตรงนี้นะ วิธีซ่อมผมก็ใน อี พี ที่ผ่านมาการต้มน้ำร้อนนะ การราคาถูกฮะคือแบบไม่ต้องซื้อหลายๆครั้งนะ ซ่อมง่ายๆนะซ่อมยังไงมาดูกันนะ ส่วนตัวนี้นะผมว่าน่าจะไม่ใช่อาการตรงนี้นะผมว่าน่าจะเป็นอาการที่อื่นแล้วนะ พอดูเพราะอาการนี้มัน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 กดติดนะคือเนี่ย มาดูวิธีซ่อมกันนะซ่อมยังไงนะ อันดับแรกนะเราต้องมีอุปกรณ์พวก ง่ายๆครับสั่งมาจาก Shopee Lazada พวกนี้ราคา ไม่ถึงร้อยนะครับส่งมา งานเล็กๆน้อยๆงาน ดี ไอ วาย เนี่ยสั่งมาเลยครับมันเป็นชุดอย่างเงี้ย ซ่อมโทรศัพท์ก็ได้ซ่อมเกือบทุกอย่างฮะมันมีข้างในประมาณสักยี่สิบกว่าอันนะ ส่วนยี่ห้อนี้ผม ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะตามนี้เลยฮะยี่ห้อตราตราแรดนะฮะเนี่ยตัวตัวแรดตรงเนี้ย ผมใช้มาแรมปีนะครับใช้ใช้คุ้มอะ แต่ราคานี้รู้สึกว่าน่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ พร้อมส่ง หมุนนะ <laughs> หมุนละ สามตัวนะ สามจุด นะครับแกะแล้วแกะแล้ว มันวงจรมันไม่ซับซ้อนนะมันมันไม่มีอะไรหรอก เนี่ยน็อตทั้งหมดเนี่ยเก็บไว้ใน ในที่ของมันนะเดี๋ยวหาย กาต้มน้ำร้อนพวกนี้มันไม่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนักหรอกมันมีแค่ ไอตัว ผมเรียกว่าฮีตเตอร์มันแล้วกันนะตัวเนี้ยตัว ที่ทำความร้อนนะ ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยตัวที่เอาอย่างงี้กัน ไอตัวที่ทำความร้อนอะไรกันเอาให้เข้าใจตรงอ่ะ ไอส่วนตัวนี้ตัวสัมผัสมันนะตัวสัมผัสมันตัวสัมผัสที่ไอเวลาเราตั้งกาเนี่ยมันจะมีขั้วบวกขั้วลบ กราวอ่ะ <laughs> กราวกับข้อข้อไฟเนี่ยมันมีสองตัว อันนี้เวลาตั้งปุ๊บเนี่ยมันก็สัมผัสตัวที่ที่เสียบไฟฟ้านะเสียบไฟฟ้า เอ ซี นะ นะเอาเอาไฟฟ้าบ้านเลยกันนะเอาไปกับใจง่ายๆนะเดี๋ยว เอ ซี ดี ซี อะไรเรา เสียบไฟบ้าน มันก็วงจรมันก็ต่อมาผ่านทางสวิตช์ตัวนี้นะสวิตช์ตัวนี้ นะแค่นี้เองง่ายๆนะเวลาสวิตช์ตัวนี้กดติด นะ ไอตัวนี้ก็มันก็สัมผัสสัมผัสติดต่อมันก็ต่อขั้วบวกขั้วลบก็มันก็ทำให้ตัวนี้ ตัวทำความร้อนมันร้อน พอทำความร้อนร้อนไอมันเดือดออกมาเนี่ยมันก็กดในตัวนี้ก็จะให้ดิดปุ๊บ แค่นี้เองหลักการง่ายๆนะ แต่ตัวนี้ทำไมมันกดแล้วไฟไม่มี ตัวนี้ไม่เสียแน่นอนนะตัวนี้คงทนนะ ผมว่า กาพังก่อนนะไอ้นี้จะเสียนะทำเขาทำดีมากนะทุกตัวนะราคาถูกราคาแพงเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้มาดูกันนะว่ามันจะเสียตรงไหนนะ มาดูกันนะวิธีเช็คนะ เอถ้าเช็คนี้ถ้าไม่มีไอตัว ตัววัดมันนะ ทำยังไง นี่คือ ตัววัด อ่า มิเตอร์นะมิเตอร์ <laughs> มิเตอร์ clamp มิเตอร์พวกเนี้ยมิเตอร์ตัวไหนก็ได้นะแต่ผมก็ใช้มิเตอร์แบบตัวนี้มิเตอร์เข็มก็ได้ เอ่อมิเตอร์นี้ผมก็ใช้อเนกประสงค์ฮะมันก็ไม่ละเอียดนะแต่อเนกประสงค์ดี แต่ว่าผมนี่ใช้ผมจะใช้ short circuit นะ ใช้แค่แค่แบบมีเสียงนะผมจะเช็คแบบไม่เช็คไม่เช็คโอห์ม เอาอย่างนั้นไม่เช็คไฟนะกัน เช็คที่มีเสียงเงี้ย อ่าเวลาแตะสัมผัสแล้วมันมีเสียงนะ อันดับแรกนะผมจะเช็คตัวตัวสวิตช์มันนะผมคิดว่าไม่เสียนะสวิตช์มันนะนะ เนี่ย เวลากดอย่างนี้กดตรงนี้ไฟไฟมาตรงนี้กดตรงนี้นะดูดูดู โอ้ยากนิดหนึ่งนะไม่มีไม่มีตัวตัวตัวค้ำมัน แตะแตะที่ อันเนี้ยเฉพาะเฉพาะข้างเดียวนะเฉพาะไปสวิตช์นะ ไปสวิตช์แตะที่สวิตช์เลยนะ ไปปลดสวิตช์ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สัมผัส อ่าเนี่ย หมายความว่า ไปเปิดสวิตช์นะ ไปเปิดสวิตช์สวิตช์อยู่บนเนี้ยเนี่ย สวิตช์เนี้ยข้างบนเนี้ย บอกว่าสวิตช์ไม่เสียแน่นอนนะ แล้วพอสวิตช์ไม่เสียมันเสียตรงไหน ส่วนตัวทำความร้อนมัน นะครับ ตัวทำความร้อนก็ไม่เสีย ผมว่าน่าจะอยู่ตัวสัมผัสพวกนี้นะ สัมผัสใต้พวกนี้ สัมผัสมาจากไฟไฟไฟที่โน่นเพราะตัวอื่นไฟมี แต่ที่นี่ไฟไม่มา ต้องสำรวจดูต้องแกะดูนะครับว่าตัวไหนที่ทำปัญหานะ ไอตัวนี้นะครับ มันจะมีกราวตัวหนึ่งคอมมอนตัวหนึ่งฮะ ตัวไฟตัวหนึ่งตัวลบตัวหนึ่งฮะแล้วก็มันจะลงมาที่ไฟ ไฟตัวบวกตัวลบตรงเนี้ย เราต้องเช็คดูว่าตรงไหนที่ไฟไม่มานะ ต้องเช็คตัวกราวมันก่อนนะ ตัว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 ข้างฮะ มีไฟไหม เดี๋ยว ยากนิดหนึ่งฮะจับนิดหนึ่งฮะเนี่ย หมายความว่าตัวนี้กับตัวนี้ สัมผัสอยู่ ส่วนตัวในดูเช็คดูนะครับ โอเค ตัวในรู้เรื่องฮะ ตัวในตัวในเนี้ยตัวในตัวมันจะมีสองชั้นนะหนึ่งสองสองชั้นชั้นที่สองเนี่ยไฟไม่มาไฟไม่ติด เหมือนว่ามันจะช็อตตัวข้างในเนี่ยตัวสีแดงที่มาเนี่ยไฟจากตัวนี้มาจากถึงเนี่ย มันไม่มีสัญญาณ ตัวนี้มีนะครับ พอตัวนี้ไม่มี สันนิษฐานได้เลยว่าตัวนี้ขาด แต่ขาดตรงไหนเนี่ยมาดูกัน นะครับ ดูกันเลยไอ้ตัวนี้มันสัมผัสมาด้านล่างว่า เราต้องถอด งานเข้าครับพี่น้องมาดูกันนะครับ ถอดยังไงดีอ่ะ หาอะไรอยู่ข้างๆไว้ก่อน อะไรก็ได้อยู่ข้างๆนะ <laughs> ไม่มี เอ๊ต้องหามันต้องต้องไปหาที่อื่นแล้วนะ เอาเท่าที่มีอะ มีดอะไรอะไรก็ได้นะลองลองผมจะแกะตัวเนี้ยน็อตตัวเนี้ย น็อตตัวเนี้ยน็อตตัวนี้มันจะมีหนึ่งสองสามสามตัวนะน็อต ผมจะเอาแผงนี้ออกเลยนะ วิธีเอาแผงออกง่ายๆนะถอดตัวนี้ก่อน ลากเลยครับเราลากที่หนึ่ง ลากตัวที่สอง ต้องจำไว้ด้วยนะว่าลากตัวไหนออกนะ ข้างนี้ข้างนี้อ่ะ มันก็เหลือแต่ตัวตัวตัวสัมผัสทั้งหมดนะ ผมจะยกชุดออกเลย มาดูกันนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมหาไอ้ตัวน็อตหมุนแล้วกัน นี่ครับผมหาครีมที่หาได้นะ ครีมครีมประมาณนี้ครีมอะไรก็ได้นะที่แต่นี่รู้สึกว่ามันใหญ่เกินนะ รุดถอดได้ไหมถ้าถอดได้ผมต้องหาไอ้ครีมตัวเล็กๆนะ หมุนได้ครับหมุนได้ เอาหลุด อันนี้หลุดนะ มันหลุดตรงนี้หลุด ไฟเนี่ยผมก็สะเพร่าเองนะ ระวังที่จริงอะผมต้องถอดอันนี้ออกก่อนนะ แต่ว่ามันหลุดเองก็ถือว่าหลุดแล้ว หมุนนะครับหมุนหมุนนี่คือหมุนตัวมันจะเป็นสกรูหมุนนะหมุนตัวนี้นะ มันผมอยู่คนเดียวนะถ่ายคนเดียวด้วย โอเคเนี่ยเล็กนิดเดียวนะ เท่ากับเม็ดข้าวอะ ประมาณเม็ดข้าวหนึ่งเม็ดประมาณนั้นแหละ เล็กมากนะ ตัวที่หนึ่งออก ตัวที่สอง โอ้แน่นจัง หมุนหมุนหมุนนะหมุนออกนะ คลิปนี้มันยาวหน่อยนะต้องขออภัยท่านด้วยนะ ถ้าไม่ละเอียดอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะทำไม่ได้นะ แต่คนที่มีความรู้แล้วผมไม่ไม่เน้นนะผมเน้นคนที่ยัง ยังไม่รู้เรื่องกานะฮะเรื่องไม่รู้ระบบไฟพวกนี้นะ คนที่รู้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะ คือไม่ต้องสอนเขาบอกแค่แค่เห็นก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไงนะ แต่คนที่ไม่รู้เรื่องกาหลายอีกหลายคนนะผมต้อง ต้องให้ชัดเจนนะฮะว่าทำตรงไหนต้องทำยังไง เพราะพวกนี้ถ้าสมมติว่าไม่ไม่แม่นนะฮะมันก็เกิดอาการลัดวงจรนะหรือว่าช็อตช็อตได้นะ คืองานในพวกนี้งาน ดี ไอ วาย นะ ถ้าซ่อมไม่ได้ทิ้งซื้อใหม่ง่ายฮะร้อยกว่าบาท กาพวกนี้ ถ้าซื้อใหม่นี่ไม่เกินสองร้อยบาทแล้วครับ ของถูกฮะ ถ้าซ่อมได้ซ่อมนะ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ทิ้ง ง่ายๆฮะ โอ้กว่าจะออกได้ เม็ดเท่าเม็ดข้าวจริงๆฮะเนี่ยเล็กจริงๆฮะ นี่ครับ เห็นไหม แผงมัน แผงมันหนึ่งแผงฮะ มีอะไรบ้างนะ ต้องเข้าใจเทคนิคมันนะ มีมีอะไรบ้าง ผมสันนิษฐานว่า ไอ้นี่ก็จะเป็นตัวโทโมฟิลตัวหนึ่งฮะ โทโมฟิล มันกันสองตัวนะฮะ คือตัวบนตัวตัด ตัวล่าง ถ้าร้อนจัดก็ตัด มันจะดีดตัวนี้นะ ดีด พอร้อนจัดสมมติว่าร้อยกว่าองศานะ มันก็จะดีดตัวนี้มันจะเป็นแผ่น แผ่นเขาเรียกว่าแผ่นโทมสตัดนะ มันจะดีดปุ๊บ นะ พอดีดปุ๊บมันก็จะแยงตัว ตัว ตัวข้างในเนี่ย ตัวข้างในจะมีสีขาวๆเห็นไหม ขาวๆข้างในเนี่ย พอขาวๆข้างในเนี่ยมันจะไปดีดตัว ตัวหน้าสัมผัสตัวเนี้ย หน้าสัมผัสขา ขากลาง ไอ้ไม่ใช่ขา ขา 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 ขานอกนะฮะ เนี่ย ตัวสัมผัสนะ ตัวดีด เขาจะกันไว้เวลา เวลาสมมติว่าร้อนจัดนะฮะ หรือว่าไฟน้ำไม่มีพวกนี้ มันจะดีดตัวฮะ แต่ตัวนี้มันดีด น่าจะดีดแล้วก็ไม่สัมผัสนะ เนี่ย เห็นไหม มันจะอยู่ที่ขานอกนะครับ จำว่าอยู่จะอยู่ขานอก อันนี้คือขาในนะ ไอ้ไม่ใช่นี่ นี่ขานอก นี่ขาใน นะครับ ดีดตัว มองไม่ค่อยชัดนะ โห ผมเอาไฟส่องก็ท่านไม่เห็น อันเนี้ย เห็นไหม นะครับ ขาดีดมัน ตัวนี้นะผมว่าตัวดีดเนี่ยเสียนะฮะ ไม่สัมผัส ดูวิธีแก้ไขยังไงนะ เดี๋ยวผมต้อง ต้องรื้อทั้งหมดนะหรือเปล่า เพื่อความมั่นใจต้องรื้อนะ นี่ครับเห็นชัดแล้วครับ หน้าสัมผัสไม่สัมผัสนะ นี่ตัวหน้าสัมผัสเนี่ย หน้าสัมผัสด้านในเนี่ย ไม่สัม ไม่สัมผัส นะครับ หน้าไม่สัมผัสด้านใต้เนี้ยนะครับตัวดีดมันนะ ตัวดีดมันตัวเนี้ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เราต้องแก้ด้วยดันดันให้มัน มีสปริงนะดันขึ้นนะ เนี่ยสปริงติดแล้วนะแล้วก็ดันตัวเม็ดสีขาวเนี่ยเม็ดขาวๆที่อยู่ติดที่ ตัวฟิวมันนะตัวฟิวเหล็กเนี่ย เนี่ย โอเค ดันขึ้น อ่าไม่ใช่ดันลงฮะแล้วก็ตัวนี้น่าสัมผัสมันติดกันแล้วนะฮะ นี่มันติดกันแล้ว พอติดกันปุ๊บคราวนี้ คราวนี้ติดแน่นอนฮะ ลองเอา ตัวเสียงหน่อย นะครับ คราวนี้พอติดปุ๊บเนี่ยคราวนี้มันมีเสียงฮะ เห็นไหม โอ้ไม่ยังไม่มี นะครับ พอสัมผัสปุ๊บเนี่ย เนี่ยติดแล้ว เนี่ย โอเค ตัวนี้คือตัวกลางนะตัวกลางเนี่ยอยู่นี้ เนี่ยตัวสัมผัสมาแล้ว ตัวนี้ตัวนอกตัวนอกไม่ยังไม่มีปัญหาเพราะมันไม่ได้ตัดนะคือต่อตรงนะฮะนะ นี่ครับต่อตรง อันนี้คือตัวใน นะ ตัวหน้าสัมผัสเนี่ย เนี่ย โอเคสัมผัสแล้ว พอสัมผัสปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องประกอบนะนะ ต้องประกอบแล้ว มาดูกันครับตกลงว่าพอ พอสัมผัสได้น้อยเนี่ยไฟก็กระปิดกระปล่อย ผมเลยเอาช้อนเนี่ยช้อน ช้อนกินข้าวเนี่ยมาดันตัวนี้ ดันตัวสัมผัสเนี่ยดันเนี้ยง้างขึ้นเลยดันกดกึ๊ดแล้วก็ให้มันสัมผัสขึ้นสูงนิดนึงนะ พอสัมผัสขึ้นสูงไม่ต้องมากนะเพราะตัวนี้มันจะเป็นทำหน้าที่โทโม อ่า thermofuse ดันดันไอตัวบนเนี้ย เวลาไฟร้อนเกินนะหรือว่าน้ำไม่มีมันจะดันขึ้นทำเราดันพอประมาณนะดันตัวนี้นะครับ เนี่ย ตรงกลางนะตรงกลางเนี่ยคือออกมาฝั่งนี้คือน่าจะเป็นไอ้ไฟ เป็นไฟนะสีแดงนะ คราวนี้เราสัมผัสดูนะครับ สัมผัสตรงกลางและตรงกลาง นะครับเนี่ยมาหมดแล้วนะไฟเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาแล้ว ชัดเจนนะ ประกอบได้เลย ประกอบตามเดิมนะตามเดิมนะ แบบเดิมแผนเดิม ทั้งตัวนี้ไม่เสียนะทั้งหมดไม่เสีย รวมทั้งไอ้หน้าสัมผัสนะหน้าสัมผัสนี้ไม่เสียนะครับ หน้าสัมผัสข้างบน มันจะเสียตัวล่างนะ น่าจะใช้คุ้มแบบไอ้ตัวเนี้ย ไม่ใช่ใช้คุ้มธรรมดาใช้เกินคุ้ม ใส่หยอดน้ำมันนิดนึงครับฉีดน้ำมัน เอส ดับเบิลยู หน่อย เนี่ยนิดหน่อย นิดหน่อยก็เยอะนะ <laughs> แตะแล้วกัน แตะให้มันลื่นหน่อย เช็ดด้วยครับเพราะไอ้พวกนี้มันจะลงกราววงจร เช็ดให้แห้งเลย ใส่เลยครับใส่แล้วใส่ตามเดิมเลย เนี่ยใส่แล้ว ผมกลางคืนนะ <laughs> อันนี้ไฟ ไฟคาดหัวนะ ใส่นอกใส่นอกสกรู เนี่ย เล็กนิดเดียวเท่ากับไอ้ เม็ดข้าวนะเนี่ย ใส่ก็ยาก หมุนครับหมุนให้แน่นเหมือนเดิมเลยครับหมุนให้แน่นเหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราถอดนะฮะ โอเคนั่นแหละ ก็ใส่เหมือนเดิมนะวงจรวงจรมันได้มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะ ใส่ใส่ตามเดิมนะใส่เนี่ย เสียบตามเดิม นะครับ เสียบตามเดิม แล้วก็ลืมเอาลืม ท้ายมันเนี่ยนี่ไฟนะถัดไปก็ใส่ ใส่ที่เดิมมันนะใส่ที่เดิมมัน นะครับ ใส่ใส่รูมันจะเป็น ช่องไฟของมันนะใส่ใส่ในช่องไฟเลย โอเค นะครับ ใส่ตามเดิม ตามที่มันมานะ น็อตท้าย ออฟไทยใส่อันเดียวก่อน ใส่อันเดียวก่อนนะครับ เพื่อผิดพลาดนะครับ สวิตช์ มั่นใจว่าไฟมาแน่นอนครับ มาดูกันครับ นี่ก็อยู่ไกลจ้าง ข้างไหนดี เดี๋ยวใส่น้ำนิดนึงฮะ กันกัน โอเค ใส่น้ำ เผื่อมันร้อนเกินนะ นี่ครับ สวิตช์ มั่นใจครับว่าติดแน่นอนนะ ไฟมาไหม โอเค เห็นไหม ไฟมานะครับ คือไอตัวหน้าสัมผัสของมันเองฮะ หน้าสัมผัส ด้านล่างฮะ มีเสียงแล้ว การราคาถูกครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ ซ่อมได้ ซ่อมเองแค่เอา ช้อนตัวเนี้ยสะกิดตัวสัมผัสด้านล่างอ่ะ ผมเรียกว่าแผ่นแม่เหล็กทำโทมัสตัดเลยกันนะ แต่สับจริงๆผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ไอ้นั่นแหละ <laughs> มันทำให้ทำให้กวนใจแล้วก็ต้มน้ำไม่เดือดนะ นี่ร้อนเลยครับ โอ้โห ร้อนแล้ว เดี๋ยวดูตอนตัดนะ แป๊บเดียวตัดแล้ว โอเค เรียบร้อยตัด <laughs> ชัดเจน มีอันหนึ่งฮะ เนี่ยชัดเจนครับ ตัดเรียบร้อยแล้ว ร้อนจริงๆนะ ร้อนแล้ว ต้มกาแฟได้ ท่านซ่อมได้แน่นอนนะ แค่ แค่นี้ท่านก็ ไม่ต้องจ่ายสองร้อยบาทซื้อใหม่ ก็ใช้เป็นปีได้เลยสบายๆเลยนะ เป็นปีเลย ผมสันนิษฐานว่าเป็นปีแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ konnonplay ครับ สิ่งดีๆก็ ที่ท่าน คนที่รู้ก็รู้แล้วโอเค คนที่ยังไม่รู้ก็ซ่อมแบบง่ายๆนะ ซ่อมที่แบบ ง่ายๆจริงๆนะครับ ตามอุปกรณ์ตามที่เรามีนี่แหละนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ กับคนนอนเปล Thank you Rider.